Asia.Channel อันยองค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำ vlog 1วันของเรานั่นเองนะคะทุกคนว่าวันหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะคะทุกคน คือวันนี้ก็คือแสบตามากนะคะ ตื่นมาก็เปิดไฟเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงนั่นเองค่ะทุกคน ตื่นสายมากนะคะ <laughs> ตอนนี้คือแบบไม่รู้จะพูดอะไรก็เลยมองกล้องไปเฉยๆเนาะโอเคไม่พูดเยอะนะคะ เราไปเริ่มกิจกรรมแรกกันดีกว่า โอเคค่ะ กิจกรรมแรกที่เราทำเลยก็คือ การอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ส่วนตอนแรกเลยที่เราจะทำก็คือการบีบยาสีฟันนะคะ แล้วมันบีบยากมากนะคะ บีบจนหัวสั่นเลยนะคะทุกคน <coughs> และต่อมาเราก็มาเริ่มแปรงฟันกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะแปรงแบบแห้งไปเลยนะคะ ไม่จุ่มน้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคน แล้วก็ส่วนไอ้ตรงข้างหลังที่อยู่ในราวนะคะ ไม่ใช่ชุดชั้นในอะไรต่างๆนานานะคะ เป็นเสื้อผ้าที่ใส่เองนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะ และต่อมานะคะเราก็จะมาล้างหน้าให้สดชื่นกันค่ะทุกคน น้ำคือเย็นเฉียบนะคะ นี่นะถูให้ทั่วหน้าไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้เป็นที่ล้างหน้านะคะทุกคน แล้วเราก็จะใช้เป็นโฟมล้างหน้าของ Clean and Clear นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้จ่ายค่ะ <laughs> เขาไม่ได้จ่ายค่ะทุกคน <laughs> โอเค เราก็จะบีบใส่ ที่ล้างหน้าไปเลยค่ะ คือเราไม่ชอบไอ้ตรงแปรงข้างหน้านะคะทุกคน เพราะว่าใช้แล้วมันบาดผิวนะคะ ไม่ชอบค่ะ ก็เลยใช้ฝั่งข้างหลังแทนนะคะ มันจะผ่อนคลายมากกว่านะ ถูให้ทั่วหน้าไปเลยค่ะ ช่วงนี้ไม่มีสิวนะคะ ดีมาก เพราะว่าช่วงนี้ก็พยายามนอนให้ไวขึ้นนะคะ เผื่อโรงเรียนเปิดจะได้ชินกับเวลานี้เนาะ ช่วงนี้ก็จะนอนประมาณ 4 ทุ่มนะคะทุกคน ก็รู้สึกว่าขอบตาดีขึ้นนะคะ จากแต่ก่อนที่ดำเมี่ยมเหมือนหมีแพนด้าเลยค่ะทุกคน <laughs> ถูวนไปค่ะ เราจะถูให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ถูตรงลูกตาด้วยนะคะ แต่ว่า ตรงช็อตนี้นะคะ ไม่กล้าลืมตาค่ะ กลัวแสบตานะ เพราะว่ามันอาจจะแบบ ไหลเข้าตาก็ได้นะคะ พวกโฟมล้างหน้าอะไรอย่างงี้ เพราะว่าแบบถ้าเกิดไหลเข้าตามันแสบตามากนะคะ แนะนำว่าอย่าให้มันเข้าตาบ่อยนะคะ เพราะสารเคมีมันเยอะเนาะ นี่แน่ นี่แน่ <laughs> เราก็ล้าง ที่ล้างหน้าให้สะอาดนะคะทุกคน แล้วเราก็ค่อยมาล้างหน้าเรา อันนี้คือแบบหลับตาล้างเลยอะ ก็ไม่เห็นอะไรหรอกค่ะที่หลับตาไปน่ะ แล้วก็วางไปทั่วไปทีบเลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาล้างหน้าเราแทนนะคะ เราก็จะลืมตาในการล้างหน้าด้วยนะคะ แบบนี้เลย <laughs> ลืมตาไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ล้างโฟมล้างหน้าที่ซึมเข้าไปในตาเรานิดนึงเนาะ มันก็อาจจะช่วยได้บ้างนะคะ นี่เนี่ยล้างไปนะคะ แล้วก็เช็ดหน้าให้แห้งแค่นั้นนะคะทุกคน แค่นี้ก็ จบสิ้นกับช็อตการล้างหน้านะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็จะไปอาบน้ำหรือว่าชำระร่างกายนั่นเองนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คงไม่ต้องดูหรอกเนาะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้น่าดูนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคน ส่วนอาหารเช้าของเราวันนี้นะคะ เราก็จะกินทาร์ตไข่นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำนมสดสตรอเบอรี่ด้วยนะคะทุกคน แต่นี่ไม่ใช่สลิ่มแต่อย่างใดนะคะ ที่นมกล่องเราเนี่ยสนับสนุนโดยรัฐบาลเนาะ ที่เราต้องกินเพราะว่าโรงเรียนแจกมานะ ถ้าเกิดไม่กินก็ เสียหมดนะคะ เราก็ต้อง กินนะคะ ทุกคนเขาแจกมาแล้วก็กินให้คุ้มเนาะ แกะยากจัง <laughs> ก็ตัดไปเลยค่ะ ตัด กระเด็นค่ะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เทใส่แก้วอย่างทนุถนอมนะคะ เพื่อที่โต๊ะของเรานะคะ จะได้ไม่เปื้อนนะคะ นี่แหละ นี่แหละ บีบเข้าไป ไม่เต็มแก้วด้วย <laughs> โอเค ใส่ให้หมด ปาดให้หมดค่ะ แล้วแทนที่จะใส่แยมสตรอเบอรี่ก่อน ช่างมันเถอะ แล้วเราก็บีบไปค่ะทุกคน มาเป็นสายเลยนะคะทุกคน นี่ บีบไป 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 คือแบบออกมาเยอะมาก แล้วเราก็ใส่ไปเยอะมาก <laughs> คือช่วงเช้าที่เรากินน้อยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยหิวนะ หิวยากมาก โอเค แล้วเราก็บีบให้มันเป็นรูปทรงเดิมนะคะ แล้วเราก็เอาช้อนนะคะ คนไปเลยค่ะ ถ้าเกิดใครไม่สะดวกคนก็ไม่ต้องคนค่ะ <laughs> คนๆไปค่ะ คือระหว่างคนนี้คือแบบเสียงคนดังมากนะคะ แบบกรอกแกรกกรอกแกรกกรอกเลยนะคะ เพราะว่าช้อนมันใหญ่นะคะ แล้วแก้วมันแคบนะทุกคน มันเลยดูคนยากไปหน่อย ชิม หวานนิดๆค่ะ อร่อยดีนะคะ <laughs> เยี่ยม โอเค แล้วเราก็พร้อมกินแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้อะไรเกิดขึ้น ช่างมันเถอะค่ะ เรามากินทาร์ตไข่กันดีกว่า นี่ สวยงามนะคะ น่ากินมากเลย น่าดูเฉยๆนะทุกคน เพราะว่ากินบ่อยนะคะ กินบ่อยก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันว้าวอะไรขนาดนั้นอะ คือกินคำใหญ่มาก แล้วมันก็หมดไวมากอะ คือเป็นคนที่แบบกินมูมามมากนะ เอาจริงๆ ตัวจริงแล้วคือแบบกินมูมามมากนะคะ มีอะไรก็กินหมดนะคะทุกคน ใส่หัวไปอ่ะ <laughs> มองกล้องแล้วก็กินไปนะคะ อร่อย <laughs> งับ น่าดูอร่อยนะว่าไหม เราก็มากินนมด้วยนะคะ จืด แล้วก็อาจจะดูแบบดูอร่อยดูเยี่ยมนะคะ แต่ความจริงแล้วแบบว่า จืดมากค่ะทุกคน ความรู้สึกคือแบบมันจืดแบบเลี่ยนๆนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเที่ยงนี้เราก็มากินส้มตำนะคะทุกคนมีข้าวเหนียวส้มตำนะคะทุกคน น่าอร่อยนะคะ แล้วเราก็มาแกะกันเลยค่ะทุกคน <laughs> มันร่วงมันร่วง <laughs> เราก็แกะส้มตำกินไปเลยค่ะทุกคน ร้านนี้เป็นร้านที่ซื้อบ่อยนะคะ แล้วก็รสชาติ ได้เลยอะอะไรได้อะรสชาติอร่อยมากเลยได้มาจากไหนฮัลโหลได้มาจากไหน <laughs> รสชาติมันอร่อยมากค่ะทุกคนแล้วก็กินปูปลาร้าหุ่งด้วยนะคะ นี่แน่เทลงไปในจานเลยค่ะทุกคน ให้มาจุกๆเลยนะคะ แบบเชื่อสิว่าฉันกินไม่หมดอะแกฉันกินไม่หมดหรอก นี่ค่ะทุกคนแล้วเราก็มี
นี่ค่ะ
โยเกิร์ตปั่นด้วยนะคะ ทุกคนไม่ได้กินมาหลายปีแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้กลับมากินอีกครั้งนะคะ บอกเลยว่าอร่อยนะคะ คือแบบของวันนี้อร่อยทุกอย่างนะคะ ทุกคน และให้ไข่มุกเยอะมากค่ะทุกคน ไข่มุกขึ้นมารัวๆนะคะ แล้วก็ไข่มุกหนึบมากค่ะทุกคนอร่อยค่ะ อร่อยมากนะคะ โอเค ต่อมาเราก็จะมากินที่ส้มตำเราดีกว่านะคะทุกคน นี่ก็เป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวแบบว่านุ่มมากนะคะ แล้วก็ ส้มตำเนี่ยมันน่าจะอร่อยที่ขำเมื่อกี้นี่ไม่ได้เป็นบ้านะคะ คือคุณพ่อพูดเรื่องตลกขึ้นมานะคะก็เลยขำนะคะทุกคนอย่าหาว่าเราบ้านะคะ เราไม่ได้บ้านะคะ กินวนไปค่ะบอกเลยว่าอร่อยนะคะแซ่บนัวมากๆค่ะทุกคน ในขนาดพากย์เนี่ยยังหิวเลยนะเนี่ย หน้าคือแบบฟินมากนะคะ อร่อย อร่อย ยกนิ้วเยี่ยม โอเคค่ะทุกคนก็คือแบบตอนนี้คืออิ่มมากค่ะทุกคนเราก็ยังมาตบท้ายที่โยเกิร์ตปั่นของเรานะคะทุกคนอร่อยมากนะคะก็กลายเป็นล้านตัวเลยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ